สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนครับผมสมีเกมเมอร์รีวิว วันนี้ก็จะมาสอนโหลด MTA หรือ Xshot แต่มันไม่ใช่ Xshot ธรรมดา เป็น Xshot ต่างประเทศนั่น ก็ลองเล่นกันดู ผมก็ลองไปเล่นนะ แม่ คนเล่นน้อยสัตว์ แต่ก็แจกของบึมอะเฮ้ยมันไม่ได้แจกของดิ คือว่ามันไง มันคือมันของอะไรมันมาเร็วกว่าของเซิร์ฟไทยอะว่าอย่างนั้น ลิงก์นี่นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ปึ๊บ เสร็จ กดคลิกนี่ครับ คลิกนี่เลยครับ นี่ครับ โอเค แป๊บนึงนะ แป๊บนึง โอเค มาต่อกันนะครับ ก็นี่ครับ คลิกตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ตรงที่มีรูปไอ้บอสที่ผ้าเนี่ย คลิกเลย คลิกปึ๊บ กด อ๋อ ของผมมันโหลดไปแล้วก็เป็นอย่างนี้ ของคุณเริ่มดาวน์โหลดนะครับ กดเริ่มดาวน์โหลดนะครับของคุณ โหลดเสร็จ จะได้อย่างนี้มา กดเปิดครับ นี่ ปึ๊บ เน็กครับ นี่ครับ เน็กครับ เลือกที่เก็บครับ เน็ก อันนี้ผมโหลดแล้วนะครับ ปึ๊บ คุณ next เสร็จคุณกด install ครับ โอเค ปึ๊บ เสร็จก็จะได้อย่างนี้มา แล้วก็รอมันโหลด ปึ๊บ จนเต็ม เดี๋ยวมาสอนสมัครpart 2นะครับ ครับสวัสดี